ก็หลังจากออกจากอู่สีนะครับ เก็บงานไปเรียบร้อยนะครับ สวยงามแล้วก็ เรากำลังเอารถนะครับ กลับไปที่ TMS Benz Service นะครับ เพื่อตรวจสอบไฟหน้าปัดนะครับ ไฟรูปเครื่องโชว์ เรียกว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่อาการที่หนักหนาคือตัวเครื่องไม่ได้เป็นไร อาจจะเป็นที่ Air Mass Sensor หรือเป็น Regulator สักตัวหนึ่งนะครับ คราวก่อนเนี่ยเขาลองแก้ Regulator แล้วไม่หาย วันนี้เราลองไปแก้ดูที่ตัว Air Mass นะครับที่อากาศเข้าดูว่า มันจะหายหรือไม่นะฮะ หลังจากผ่านไปไปไปกลับกลับครับที่ TMS Benz Service เนี่ยได้ประมาณสัก 4 รอบ กินระยะเวลาการซ่อมที่นานที่สุดที่เคยซ่อมมานะครับ คือประมาณ 20 วันนะครับกับการแก้ไฟเครื่องยนต์โชว์ ซึ่งถามว่ามันไฟเครื่องยนต์โชว์มันแก้ยากไหมมันจุกจิกไหมมันแพงไหม เดี๋ยวเรามาเล่ากันยาวๆครับ ที่บอกว่าเล่ายาวนะครับ เพราะว่าอาการรถคันนี้อาการมันไม่เด่นชัด แล้วก็ทางอู่ TMS เนี่ยเป็นอู่ที่ค่อยๆซ่อมไปไม่ผลีผลามไม่มั่วซั่วกับลูกค้า อาการแรกที่เข้ามาเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปให้ฟังแล้วเนี่ยถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยย้อนรอยนิดนึงก็ได้ คือไฟมันโชว์เครื่องยนต์เดินปกตินะครับ แล้วก็พอเราเอามาเสียบคอมพิวเตอร์ที่อู่เนี่ยมันจะขึ้นว่าอากาศ ที่เข้าทางท่อไอดีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันเข้ามาส่วนผสมไม่เท่ากัน ก็ไล่ช่องไล่เช็คไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเนี่ย มันจำกัดข้อบกพร่องได้คือตัวชุดอากาศเข้าไล่เช็คตั้งแต่ Air Mass ตัวเซนเซอร์ช่างเปลี่ยน regulator คือ เปลี่ยนแต่ละชิ้นแต่ละครั้งเนี่ยเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ประกอบประกอบเสร็จแล้วก็ไปขับเสร็จไม่หายไฟยังโชว์ก็กลับมา ก็แก้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยกินเวลาไปประมาณ เกือบ10 วัน จนสุดท้ายเนี่ยผมบอกช่างว่าไม่ไหวแล้วว่าวิ่งไปไปกลับมันมีหลายชิ้นแล้วเกิดบนชุดท่อ ID ทาง TMS ก็เลยแนะนำว่า เปลี่ยนท่อ ID ชุดใหม่ไปเลยไหมใหม่ทั้งยวงเลย10,000 กว่าบาท ก็ตัดสินใจครับเปลี่ยนท่อ ID ทั้งยวงยกชุดเลย เปลี่ยนเสร็จแล้วก็นึกว่าสบายใจนะครับ ก็ไฟโชว์หาย fault code ต่างๆในระบบหายหมดนะฮะขับรถกลับไปยังไม่ถึงบ้านไฟโชว์อีกแล้วครับ กลับมาที่อู่อีกครั้งนึงนะครับ เสียบคอมพิวเตอร์ใหม่เนี่ยทีนี้ขึ้นเป็นไฟต้นคริสต์มาสเลยครับ เพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยโชว์ ABS EPS โชว์หมดเลย เสียบคอมขึ้น fault code เยอะแยะมากมายนะครับ จนอู่เขาบอกว่าโหยพี่ มาขึ้นโค้ดแบบนี้ตั้งแต่ต้นนะจบไปแล้ว อาการเนี้ยกล่องพังแน่นอนนะครับ ก็เลยจัดการถอดเจ้าท่อไอดีออกคืนให้นะครับต้องบอกว่าเป็นอู่ที่น่ารักมากๆ ตรงไหนที่ ไม่ได้เสียนะครับเขาก็จะถอดคืนให้ จากนั้นแล้วก็มาล่างไล่นะครับ เช็คกล่อง เช็คไปเช็คมาเนี่ยตัวกล่องช็อตจริง ๆ ด้วยนะฮะ สำหรับอาการกล่องช็อตนะครับจริงๆซ่อมได้ เพียงแต่สภาพเนี่ยที่ช่างบอกมาคือว่ามันช็อตหลายจุดนะครับแนะนำก็คือว่าให้เปลี่ยนกล่องใหม่โดยเป็นการซื้อกล่องเปล่าใหม่แล้วก็โคลนนะครับข้อมูลจากกล่องเดิมติดรถเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ประกอบเข้าไปบนรถยนต์นะฮะซึ่งพอประกอบเข้าไปปุ๊บเนี่ยอาการทุกอย่างหายเป็นปลิดทิ้งนะครับคือแค่กล่องรวนนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับเรายังจัดการให้ช่างนั้นเดินสายยางครอบท่อลมหัวโชว์ด้านซ้ายให้ด้วยที่มักจะหลุดทุกๆคันนะครับรวมไปถึงเปลี่ยนวาล์วลมหน้าเครื่องนะฮะ ก็จัดการเปลี่ยนไปหมดเลยนอกจากนั้นเนี่ยช่างบอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยการทำงาน ในการรันระบบเพื่อความสมบูรณ์ที่สุดนะฮะขั้นสุดท้ายเนี่ยพบว่า ตัววาล์วบล็อกเนี่ยออกอาการไม่ค่อยดีนะฮะก็เลยให้ช่างรื้อดูรื้อมาเนี่ยพบว่าตัววาล์วบล็อกที่ ติดรถมาเนี่ยมันไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปลี่ยนมานะครับแต่ว่ามันไม่ได้ของเดิม ประเด็นคือมันไม่ใช่ของแท้ครับหน้าตาอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนพวก ไม่รู้ดิ มันถึงได้ออกอาการว่าการส่งค่ามันไม่สมบูรณ์นะครับไหนๆคันนี้ก็ซ่อมแบบคนบ้าแล้วนั้น จัดการเปลี่ยนวาล์วบล็อกใหม่เป็นของแท้ครับ อีก10,000 กว่าบาท แล้วก็ ไล่ไปถึงด้านหลังครับเพราะว่าคราวก่อนที่เราทำช่วงล่างทั้งหมดไปเนี่ยข้างหน้าเปลี่ยนเกือบหมดข้างหลังโดนน้อยมากๆนะครับก็ยังคาใจอยู่สุดท้ายก็เลยให้ช่างเช็คอีกรอบพบว่าแขนกันโคลงด้านหลังเนี่ยเริ่มออกอาการไม่ดีแต่ยังไม่เสียนะแต่เห็นใจเปลี่ยนไปครับเดี๋ยวมันไม่เท่ก็เลยเปลี่ยนไปทั้งซ้ายทั้งขวา
It's not a game, it's a rage thing.
ต้องบอกว่าเป็นการทำรถที่นานมากแล้วก็เหนื่อยมากเพราะว่า แม้จะเล่าให้ฟังภายใน5นาทีสรุปจบแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันใช้เวลาจริงถึง20วันด้วยกันตั้งแต่ผมสั้นเนี่ยยันผมยาวเนี่ยจะไม่ได้ตัดผมเนี่ย คือมันเสียเวลาตรงที่ไฟโชว์ครั้งนี้นั้นมันเป็นไฟโชว์ที่แก้ยากมากช่างบอกเลยว่าไฟโชว์แบบนี้มันไล่ยากเพราะว่าไฟโชว์ว่าอากาศซ้ายขวาไม่เท่ากันส่วนผสมผิดนั้นมันมีปัจจัยเยอะมากและด้วยความที่น่ารักของช่างที่อดทนทำไปกับผมเนี่ย เปลี่ยนชิ้นนี้นะครับ regulator สับซ้ายสับขวาอ้าวสับเสร็จ fault code หายขับรถออกมาขับรถมาถึงบ้านไฟโชว์ขับกลับไปใหม่ ทิ้งรถไว้3วันช่างโทรมาพี่เสร็จแล้วครับทำอะไรไปผมล้างแอร์แม้เปลี่ยนเซ็นเซอร์ มันหายแล้วพี่ขับออกมายังไม่ถึงบ้านแม่งก็เป็นอีกครับ เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าช่างเนี่ยไม่ใช่ส่งเด็ดเปลี่ยนเสร็จเช็คโค้ดแล้วก็ส่งรถคืนนะครับช่างเอาไปวิ่ง ออกจาก TMS เนี่ยออกขึ้นสะพานพระราม8ออกพุทธมณฑลวิ่งกลับมาเอ้ยแม่งไฟหาย พอเราขับกลับมาเนี่ย ไฟก็โชว์ตอนแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องไปบนไหมเพราะว่าอาจจะเป็นที่เราไหมช่างขับไม่เป็นที่เรา หงุดหงิดแล้ว บอกเฮ้ยเปลี่ยนงี้ไม่ไหวว่าเหนื่อย เอาแบบจบๆเลยได้ไหมเผื่อมี FC ท่านใดรับต่อไปเนี่ย เขาจะได้สบายใจว่าเฮ้ยเราทำแบบสุด ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนท่อ ID ครับ ซึ่งต้องบอกว่าในคลิป How to ซื้อ S Class อย่างไรไม่ให้เจ็บนั้น อาการท่อ ID เนี่ยไม่มีอยู่ในนั้น เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันอาการมันยังไม่เยอะ แต่ช่วงเนี้ยเท่าที่ถามอู่กับร้านอะไรหลายๆร้านเขาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ฮิตมากกับท่อ ID พัง มันคงถึงรอบอายุของมันนะครับ10 กว่าปี ท่อ ID เนี่ยถ้าเกิดเป็นขาสามเหลี่ยมนะครับหน้าท่อ ID มีอะไหล่เปลี่ยนไม่กี่พันบาท แต่ถ้าเกิดขาด้านในหักเนี่ยหรือชิ้นส่วนอื่นๆหักนะครับบนชุดท่อ ID นั้นต้องเปลี่ยนยกชุด เปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยอาการเหมือนเดิมคือ fault code ก็หายขับรถออกช่างเอาไปวิ่ง test เนี่ย ทีนี้แม่งวิ่งอยู่ 2 วันเลยโทรกลับมาพี่ผมวิ่งไปเกือบ100 โลแล้วไม่เป็นไรเลย <laughs> เอากลับมาไม่ถึงบ้านมันก็เป็นอีกครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วก็ตามซีรีส์คุณนับทองมาเนี่ยแล้วพบว่ารถตัวเองมีอาการไฟเครื่องโชว์ไม่ต้องตกใจครับ ไฟเครื่องโชว์แต่เครื่องยังเดินนิ่งนั้นมันมีอาการอยู่ไม่กี่อย่าง แต่อย่าคิดไปเองครับเอาไปให้ช่างเอาไปให้อู่ที่มีเครื่องสตาร์จับอู่ไหนก็ได้ครับจับดูแล้วก็แก้เป็นจุดๆซึ่งจุดที่เป็นอากาศเข้ามาไม่เท่ากันหรือว่าส่วนผสมว่ามันอากาศไม่ได้เนี่ยมีชิ้นส่วนเยอะต้องใช้เวลาและความอดทนค่อนข้างสูง สรุปแล้วเนี่ยเปลี่ยนกล่องไปชุดหนึ่งเนี่ยโอเคมากๆทุกอย่างจบเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่กล่องนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่กล่องแท้ เราก็ใช้เป็นกล่องโคลนนิ่งเอาเป็นกล่องเปล่าๆมาแล้วก็โคลนข้อมูลใส่เข้าไปถ้าหากเบิกกล่องใหม่เนี่ยมันจะแพงกว่านี้เยอะนะครับอ่ะ หลายคนฟังตรงนี้ก็คงจะรอคำนี้อยู่ว่าสรุปค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บิลจะมีทั้งหมด2ส่วนนะครับส่วนแรกคือบิลรอบแรกที่เปลี่ยนท่อ ID แล้วก็ล่างไล่เช็คระบบทั้งหมดเนี่ย โดนไปแล้ว10,000 กว่าบาทสรุปแล้วช่างถอดคืนให้นะครับเปลี่ยนไปทำเฉพาะตัวกล่อง ECU เนี่ย 30,000 กว่าบาท แล้วโดยช่างก็น่ารักมากหักยอดค่าท่อร่วม ID จากของ Trucktech นะฮะส่วนประเก็นที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นของใช้แล้วเสื่อมสภาพคือใช้แล้วมันใช้ซ้ำไม่ได้ก็คืนไม่ได้ก็ต้อง ก็เสียเงินไปแหละรับสภาพไปก็ได้คืนท่อ ID มาก็ถือว่าขอบคุณมากๆรวมถึงนะครับเราไปเปลี่ยนตัววาล์วลมหน้าเครื่องอีกหนึ่งอันก็วาล์วบล็อกที่เราให้ฟังครับคือตอนนั้นถอดออกมาเนี่ย มันจะเป็นนั่นอย่างเงี้ย ใครคุ้นๆเห็นตาม Facebook ป่ะเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยคือแม่งคือปลอมไง หน้าตาบอกเลยว่าเนี่ยใหม่มากนะครับแต่ค่าที่ได้ออกมาในระบบในการจ่ายลมนั้นค่ามันผิดมันเพี้ยนมันเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำมันเรียกว่ามันไม่นิ่งก็เลยจัดการเปลี่ยนนะครับวาล์วบล็อกเบนซ์แท้ไปก็ด้านหลังเปลี่ยนแขนกันโครงหลังซ้ายขวานะครับราคาทั้งหมดเป็นราคาวันนี้นะครับช่วงนี้บอกเลยว่าเท่าที่ถามเนี่ยราคาขึ้นเรื่อยๆโช้คอัพถุงลมนะหลังสุดเนี่ยผมเข้าไปเอาคุณ ไปเอาคุณนับทองนี่แหละ ก็มีรถ FC เข้าไปทำเป็น S Class สีดำสวยมาก โช้คอัพถุงลมเนี่ยตอนนั้นผมเปลี่ยนไป 24,500 นะครับคุณนับทอง ตอนนี้ราคาปัจจุบัน 28,000 บาทแล้วครับ เพราะว่า 1 ของขาดตลาดแล้ว2เนี่ยค่าโลจิสติกค่าเรืออะไรแพงมากๆ รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนที่ปัจจุบันยูโรนั้นแตะ 40 บาทเข้าไปแล้ว ตอนที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเป็นสต็อกที่เขาสมัยเป็นค่ายูโร 37 บาท ตอนนั้นมันปรับตัวขึ้นนะฮะราคาที่เราเล่าในวันนี้ก็อนาคตก็จะปรับตัวขึ้นตามสภาวะนะฮะ ก็เบ็ดเสร็จงวดนี้โดนไป 50,000 กว่าบาท แต่เราได้รถที่ออกมาสมบูรณ์มากๆ อ้อรวมถึงอันนี้เป็นบิลมันก่อนที่จ่ายเงินไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนจำได้ไหมตอนที่เราไปเข้าอู่สีเนี่ยเราเบิกจากเบนซ์ประเทศไทย 1 ชิ้นไม่มีสีนะครับเอาไปทำที่อู่สี ส่วนชิ้นใหม่เนี่ยนะครับเราเบิกจากสิงคโปร์มาพร้อมสี มาถึงปุ๊บก็ให้ช่างที่ TMS นั้นประกอบใส่ได้เลย ตก 8,840 บาท ราคาเท่ากันเพียงแต่ไม่ต้องเสียค่าทำสีอีก 1,100 เบ็ดเสร็จก็เป็น 60,000 กว่าบาท สุขสมอารมณ์หมายกับคุณนับทองที่ได้กลับบ้านเสียทีนะครับ หลังจากพลัดพรากกันไปร่วมเดือน ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เอาคุณนับทองไปเก็บ Final Touch อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวแผงหลังเบาะคู่หน้าที่หนังมันพองนะครับ เก็บสีเบาะหน้าจุกจุกจิกจิกนะครับ เก็บภายในแล้วก็จะไปขัดลายไม้ให้มันเอี่ยมๆ พร้อมทั้งเก็บขัดสีภายนอกติดฟิล์ม เป็น Final Touch นะครับ และเราจะมาสรุปให้ฟังว่าคุณนับทองนั้นจบเท่าไหร่ในการซ่อมเหมือนคนบ้า เบิกแท้หรือของแบรนด์ที่ทำให้แท้ทั้งคัน ยกเว้นกล่อง ECU นะครับ ที่เป็นกล่องเปล่าแล้วเรามาโคลนเข้าไป ทั้งหมดทั้งมวลได้รถ S-Class ที่เป็น S-Class ขับไปสมบูรณ์ที่สุดไม่อายใคร วันนี้ผมพี่อาร์ตลาก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกริ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี บาย